สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับตุ๊กตารถของ มิสเตอร์ Beast นะครับจำกัดจำนวนทั้งหมด หมื่น ชิ้นนะครับ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Beast Game นั่นเอง วิธีการรับเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยนะครับ เมื่อเราเข้า map มาแล้วนะครับ ให้เรากดตัวคำว่า shop นะครับนะ หรือว่ารูปเงินที่อยู่ทางด้านซ้ายของเรานะครับ เมื่อเรากดแล้วให้เรากดคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ เราจะเห็นตัวของฟรีอยู่ ของฟรีชิ้นนี้นะครับจะใช้เงินทั้งหมดสองล้านห้าแสน Beast Buck นะครับวิธีการรับ Beast Buck นะครับมีหลายวิธีนะ แต่ว่าวิธีที่ผมจะมาแนะนำก็คือการเล่นมินิเกมเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากรู้วิธีอื่นๆก็ดูคลิปเก่าๆของผมได้นะสำหรับมินิเกมใหม่ที่ผมจะพามาดูก็คือ Tower Obby นั่นเอง ซึ่งจะใช้คนเล่นทั้งหมด แปด คนขึ้นไปนะครับมินิเกมนี้นะครับจะเป็นการเล่น obby สามัคคีนะครับโดยเรากับเพื่อนนะครับจะถูกเชือกมัดไว้อยู่นะครับและมันจะ random คนที่เราคู่ด้วยนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่ให้เรานะครับช่วยกันนะครับผ่าน obby และเวลาเราไปจุด save แต่ละด่านเราจะได้เงินมาด้วยนะครับและเมื่อเราผ่านด่านครบทุกด่านแล้ว เมื่อเราชนะเราก็จะได้เงินมาประมาณนี้นะครับเป็นแสนถือว่าเยอะมาก เมื่อเรามีเงินครบสองล้านห้าแสนแล้วก็ให้เรากดคลิกและให้เรากดปุ่ม buy สีเขียวได้เลยนะครับ เมื่อเรากดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เรากดซื้อปุ่มสีขาวแบบนี้ ก็ให้เรากดปุ่มสีขาวได้เลย เรียบร้อยนะครับ ได้ของฟรีมาแล้ววิธีการรับก็มีเท่านี้แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye